ท่าน โดยจะมีการฝึกปฏิบัติตามหัวข้อต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การสร้างเว็บไซต์ด้วย Google Sites เพื่อ
นะครับ แม่นี่ให้ทุกอย่างที่ลูกต้องการ แม้แต่ตัวเองจะอดหรือจะ หิวเพราะ เดี๋ยวจะครูจะเกินเรา อย่างที่ว่าครูจะเกินเราพอครูเกินเราเราจะ นิเทศเขาไม่ได้ นะครับ เพราะ
การสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งที่มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมของศึกษานิ
แก้ได้นะคะ เพราะ Canva เนี่ยมันจะ save อัตโนมัติ เราไม่ต้องกดบันทึกอะไรเลย มันจะ save ไปเลยนะคะ
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่
อ๋อไอคอนตรงนี้ใช่ไหมไอคอนตรงนี้ก็
ใช้คำว่าอ่ะพิมมี่ love แบบนี้นะคะ ข้างบนเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกัน อ่ะพิมพ์อยากได้ข้อความแบบนี้ค่ะ แต่หลังเรา ในหน้าประวัติส่วนตัวอยู่นะคะ ใช่ ประวัติส่วนตัว
ตรงนี้จะปรากฏทุกหน้าเลยนะครับ เพื่อ อาอาจจะเป็นข้อมูลในการติดต่อ
เป็นชื่อภาษาอังกฤษก็ได้ครับ ตัวนี้ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าเรา มันเป็นเหมือนโดเมนจำจำลอง แต่เวลาเราส่งไปมันจะเป็นยึกยือยึกยือเหมือนเดิมครับ
เพราะว่าเราก็ใช้ของฟรีครับ
ถ้าขึ้นสีแดงให้เปลี่ยน เติมเติมตัวเลขก็ได้ครับ
เติมตัวเลขก็ได้พี่
ก็ซอฟต์แวร์ก็ได้
มันต้องมีเครื่องหมายถูก ถ้ายังไม่ได้ก็